มาสวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเด้อมากินข้าวนำยายแก้วยายแก้วจ้า กินข้าวกับยายแก้ว สไตล์นาดำนาแดงนี่แล้วจ้าส้มตำพี่น้อง อันนี้หมกม่วงมาไว้นี่ อันนี้ยำปลาทู อันนี้เด้อไว้นี่เด้อของหวานเด้อพี่น้อง เอาส้มตำไปไว้พุ่นเพราะว่ามันอัน น้ำมันไหลมันจะเหี่ย เห็นตำนี้พอเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ่อนออกมาไว้มุ้งนี่ ขนมหวาน ขนม เว่าผิดพี่น้องขนมหวานอันนี้ก็ข้าว เดี๋ยวลองกินเอง ข้าวเหนียวสักคำสองคำก่อน ไม่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง กินสักสองคำ พอจะกินหลายมันน้ำตาลมันเยอะ คำ ป้าย มาเด้อพี่น้องนะ ยำปลาทู กินหลบมุมคือเก่า ยำปลาทู พอจะหาแล้วมาตั้งจะอัดเครื่อง แก้ว มือเอื้อม มันจะ งวยบ่พี่น้องบ่งวยดอกนะ สวัสดีเด้อพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้ะ อันนี้เห็นตำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันอัน ข่อยเอาไปไว้มุ้งนี่ดีมั้ง จะได้เห็นส้มตำข่อยน้ำ เอาละเห็นแค่บักม่วง <laughs> ส้มตำก็บ่เห็น มาเด้อพี่น้องเด้อ กินน้ำกันจ้ะ ขยับหลายไม่ได้พี่น้อง จะเฮีย ขยับหลายมันจะเฮียพี่น้อง ก็บ่เห็นอันนี้อีก อันนู้นเห็นแต่อันนี้บ่เห็นนะ ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยำปลาทูจ้ะ เขาจะนั่งยังเอา มาไปมาเด้อพี่น้องส้มตำ ตำส้ม อันนี้ยำปลาทู นะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดติดตาม กดอัน ส้มตำบักหุ่ง ใช้งานประหยัด ท่านชอบกินหมดนี่ก็ หันมากินข้าวเจ้าคือเก่าพี่น้อง ข้าวเจ้ามันอันเป็นของที่ย่อย มันข้าวมัน จริงๆมันต้องกินเอง ข้าวเหนียวกับข้าวม่วงข้าวเหนียวกับมะม่วงเข้ากันแล้วพี่น้อง ลองกินจะคำก่อน มันเข้ากันเนี่ย เขาว่าต้องเอาไปใส่น้ำกะทิหรอก เขากินไม่ได้เขาก็ใส่อย่างที่เลย รส บักม่วงสุก อันนี้เป็นมัน อันนั้นอ่ะมันเทศอ่ะมันเทศเผาอ่ะ มันเนี่ย เห็นบ่เหลือง เหลืองอล่ำทำ เหลืองอล่ำทำ เอาไว้มองไหน ไว้มองนี่เอา ไว้มองนี่ นะกินข้าวต่อ กินส้มตำต่อ ข้าวข่อยก็เอาไว้ไกล ไว้ไก่มันยัง โอ้ย พี่น้อง สักกะมังคังเค ขยื่นหลาย มันขยื่นหลาย มันก็สักกะมัง อีหยังก็ ตกขมะ มันตกขมะ เออ อย่างซี้แน่ เออ เงือดหลาย อันนี้ยำปลาทู ตั้งสองกล้องไหม ไปกันแล้วพี่น้องเด้อ บาย